เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2558 ที่ผ่านมา ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เปิดสำนักงานใหม่ ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาล จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สำนักงานเชียงใหม่ โดยมีดร.ภราดร สุรีวงศ์ ผู้ช่วยผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยมีท่านรองศาสตราจารย์ดร.วินัย ดะหรัน ผู้อำนวยการและผู้ก่อตั้งศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ร่วมกับนายสุริยะประสาทบัณฑิต ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ และนายอาศิษย์พิทักษ์คุมพล ประธานในพิธี ร่วมกันตัดริบบิ้นเปิดศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสำนักงานเชียงใหม่ในครั้งนี้
They're all just speaking tongues.
ท่านจุฬาราชมนตรี ท่านอาชิตพิทักษ์คุมพล ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ ท่านสุริยะประสาทบัณฑิต ท่านอดีตเลขาธิการอาเซียน ดร.สุรินทร์ พิศสุวรรณ ท่านผู้อำนวยการศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย รองศาสตราจารย์ ดร.วินัย ดะห์ลัน ท่านกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านสื่อมวลชนและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ในนามของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสำนักงานเชียงใหม่ ขอขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่ให้เกียรติมาร่วมเป็นสักขีพยานในการเปิดศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสำนักงานเชียงใหม่อย่างเป็นทางการในวันนี้ ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยริเริ่มและก่อตั้งโดยรองศาสตราจารย์ดร.วินัย ดะห์ลัน โดยการริเริ่มจัดตั้งห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ฮาลาลขึ้นในคณะสหเวชศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เพื่อดำเนินงานด้านการคุ้มครองผู้บริโภคผลิตภัณฑ์อาหารฮาลาลจัดตั้งศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยสำนักงานเชียงใหม่ขึ้น เพื่อรับผิดชอบงานรับผิดชอบในเขตและพื้นที่ภาคเหนือและงานอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงหรือ Greater Mekong Sub-Region GMS ในปีงบประมาณ 2556 เป็นปีที่ศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้รับการจัดสรรงบประมาณเพื่อดำเนินงานโครงการพัฒนาศักยภาพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีฮาลาลเพื่อสนับสนุนการตรวจประเมินและรับรองฮาลาลของสำนักงานกรรมการอิสลาม ตามแนวทางชาริอะห์รับรองวิทยาศาสตร์รองรับ ซึ่งดำเนินงานร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการอิสลามแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการประจำจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือ
Tell me all the things I've missed, who's been killed and who's been kissed. I'll be gone when the drugs wear off.
ในด้านทรัพยากรธรรมชาติ มีภูมิอากาศที่เอื้อต่อการผลิตอาหาร มีผลผลิตทางการเกษตรที่สามารถรองรับอุตสาหกรรมการผลิตอาหารฮาลาลได้ ทั้งมีผู้ประกอบการผลิตสินค้า ที่สามารถพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ฮาลาลได้เป็นจำนวนมากครับ
ค่ะ 5 4 3 2 1 ค่ะ ค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะและในบัดนี้นะคะการเปิดศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะถือว่าได้เปิดศูนย์
ในครั้งนี้ก็คือการเปิดศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยอย่างเป็นทางการ นะครับ เรามาเปิดศูนย์นี้ตั้งแต่ปี 2556 นะฮะ 56 แล้วก็มาเปิดกันอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ ศูนย์นั้นก็จะให้บริการกับ ฮาลาลกิจการฮาลาลในพื้นที่ภาคเหนือ ซึ่งครอบคลุมไปจนกระทั่งถึงภาคเหนือตอนล่างจังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับแล้วก็ในบางส่วนนั้นก็ขอให้เข้าไปดูแลในเรื่องของ งานฮาลาลในพื้นที่ภาคอีสานตอนบนด้วย ครับในเรื่องของศักยภาพของจังหวัดเชียงใหม่นั้นเนี่ย มีแนวโน้มที่จะพัฒนาในเรื่องของฮาลาลไปเป็นไปอย่างสูงนะครับ มีเรื่องการเปิดนิคมอุตสาหกรรมฮาลาลมีเรื่องของการรองรับ พื้นที่ยุทธศาสตร์ทางภาคเหนือแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของ GMS นะ Greater Mekong Sub-Region และก็ BIMSTEC อันนั้นเนี่ยต่อไปในอนาคต เรื่องของฮาลาลในพื้นที่ภาคเหนือนะจะมีงานอย่างมหาศาลที่ให้เราทำ นะนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำให้ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตัดสินใจที่มาเปิดศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลที่ในพื้นที่นี้ครับ